Rules, นี่คืออดีตแชมป์โลกปี2021ที่ประเทศโปรแลนด์นะครับแอนนาอิซักจากฮังการีและเป็นมือหนึ่งของโลกคนปัจจุบันครับสไตล์การเล่นก็เป็นคนที่เล่นเกมรับได้เหนี่วแน่นนะครับโตแรลลี่ได้ดีลูกวินเนอร์อาจจะไม่ได้เป็นทีเด็ด มากนักครับแต่ได้ความเหนียวนะครับส่วนน้องโยกครับชูทาทิพกันทะทงพูดปรรยาภาษาอังกฤษให้ฉายาว่าเป็นไทยแดนเโมเลยนะครับอันดับโลกพุ่งมากมากครับหลังจากที่ได้รอแชมป์โลกในปีล่าสุดนะครับแล้วก็แข่งขันในเวอร์ชัวมาต่อเนื่อง ขึ้นมาอยู่อันดับ5แล้วครับคู่นี้ได้รับการจับตามองมากๆครับโดยเฉพาะชูตาชิปนะครับที่มีสไตล์การเล่นจากพื้นฐานตะกร้อครับในการทำวินเนอร์ด้วยการขึ้นฟาดนะครับวอร์มอัพกันประมาณ2นาทีนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้ก็จะได้เห็นผลงานและก็รวมถึงโปรไฟล์ของทั้ง2คนครับช่วงนี้ทางโค้ชของทีมนะครับก็โค้ชเดวัตพาชมพูนะครับ บอกว่าจะต้องออกเวอร์ชวลบ่อยๆครับเพื่อเก็บแรงกิ้งคะแนนนะครับอริวัตพัชภูคนขวานะครับแล้วก็รวมถึงโค้ชแนนครับที่เป็นโค้ชของฝั่งผู้หญิงสาปอากาศก,กลางดีเลยครับ25องศาเซลเซียสนะครับไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป จุท้าทิพย์กันทัชงงนี่ก็รอบรองชนะเลิศถ,ถือว่าผลงานทำได้สวยงามครับชนะกิงกาลาบาซีมาสองเกมรวดเลยครับส่วนแอนนาอิซักเฉือนเพื่อนร่วมชาติอย่างโซเฟียเดซเซนยี่มาสองต่อหนึ่งเซตครับในรอบก่อนรองชนะเลิศก็ชนะอดีตแชมป์โลกนะครับอย่างคารูนเกโก้มาได้ครับสำหรับจุตาทิพย์ชนะ2-0เลยนะครับเกโก้ทีญญ่เป็นแชมป์ เวิร์ลแชมเปี้ยนชิพปี2022นะครับที่เนินแลกประเทศเยรอรมันะในรอบที่ไข่งขเป็นรอบแรกคือรอบสุดสุดท้ายจุธทิพชนะแอนเจลิน่าอัตนาโซวามาได้2องสูรครับยังไม่เสียเกมให้ใครครับเกมแรกเสิร์ฟก่อนครับทางจุธทิพย์เล่นกัน11แต้มจบเกมนะครับ ถัดนี้เป็นฝั่งของอิซาครับได้ตั้งไปก่อนะครับบอลตกบริเวณกลางกลางโตครับแล้วก็ขยับไม่ถึงครับชุธทิศตัวเล็กนะครับสูงเพียงแค่ประมาณ1 5 0ซติเมเท่านั้นเองนะครับเสิร์ฟคราที่2รับดีครับแต่ต้องตั้งไม่ข้าม1เท่ากันเลยครับอ่าครับแตมแรกของจุธทิศมาแล้ว And all, have don't win points. if first we two two get the sets to to you 11 by ชุด t ซิร์ฟของจุฑาทิพย์อยู่นะครับเงินรางวัลรายการนี้รวมถึง30,000เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับวันสามต้องข้ามไปก่อนเขาแล้วก็ขึ้นฟ้าเลยครับเป็นวินเนอร์ครับสวยงามครับช็อตนี้รับไม่ไหวก็เอามือรับเลยครับทางไอนาอิซักสองต่อหนึ่งชุดเสิร์ฟแรกเลยอีกหนึ่งลูกนะครับจะผลัดกันเสิร์ฟฝั่งละสี่คะแนน จังหวะขึ้นฟาดแบบเตะครึ่งรอบครับบอลแรกแปะบอลสองเข่าแล้วก็ขึ้นฟ้านะครับกติกาของเช็คบอลก็ห้ามใช้ทักษะเดิมนะครับในจังหวะต่อเนื่องเสิร์ฟแรกเดครับมีโอกาสเสิร์ฟสองครั้งนะครับได้มาข้ามครับโอกาสของอิสซักฟ้าลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับจังหวะเปิดของทางุูททิศเนี่ยแตกนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟมาเป็นสองเท่ากันชุดเสิร์ฟแรกยังถือว่าอิซัรรับได้ดีครับเปลี่ยนเสิร์ฟมาเป็นแอนนาอิัซครักเสิร์ฟติดเน็ตการเสิร์ฟถ้าโดนเน็ตไม่ว่าจะข้ามหรือไม่ข้ามนะครับก็ถือว่าเป็นการเสิร์ฟเสียหมดนะครับตั้งเข <soup> ่าแล้ว <precisa> ก <Judy> ็ม่งเล่นทาง เล่นสองจังหวะข้ามไปก่อนครับเล่นจังหวะเดียวได้นะครับถ้าเป็นประเภทเดียวเตะข้างเดียวทีเดียวข้ามได้เลยลูกนี้เป็นไซ์บอลครับเสียแต้มให้กับทางจุธทิพยนะครับขึ้นนำบ้างครับ2.3อนะครับอีซักเสิร์ฟต่อตกไซ์บอลใต้โต๊ะด้่ซ้ำนะครับจุดนี้ไม่ข้ามถ้าตกขอบโต๊ะด้านบนเอชบอลจะเล่นใหม่นะครับ เสิร์ฟแรกยังไม่ดีเลยครับทั้ง2ลูกขอายไปใช้ข่าวเสิร์ฟเอาช่วครับให้ตกปลายโตเปิด1เปิด2แล้วก็ขึ้นฟาดไม่ข้ามเน็ตครับน่าเสียดายครับจังหวะบอลสองไกลนิดไปหน่อยครับบอลสองที่ดีจะต้องใกล้เน็ตนะครับเพื่อจะขึ้นฟาดได้ง่ายมาเล่นกันที่เบอร์โวลของสเปเนนะครับที่กรงมาดริดบริเวณสวนสาธารณะเลยครับ เสิร์ฟแรกย so, ังไม่ลงเลยครับวิธ right ีเสิร์ฟของอิซักลูกสองจะใช้เข่าเสิร์ฟนะครับเพื่อให้ตกปลายโต๊ะแล้วก็ให้ลูกมันวิ่งในช็อตนี้เสิร์ฟเตือนมิดนึงครับเหยียบยอดไม่ค่อยสั้นครับอิซักแตะยอดมาวน2สองสวยๆแล้วก็วันสามยังใกล้ไปหน่อยแล้วก็ข้างเดียวโอ้โหจังหวะเท้าซ้ายไม่ข้ามครับไม่ลงครับข้ามมาแต่แรงเกินไปนะครับ ขึ้นนำต่อเนื่องครับทางจุทธทิพพยายามจะแตะฝ่าเท้ายอดนะครับลูกอาจจะลั่นไปหน่อยแต่ว่าอิสซักเองก็ทำพลาดครับชอตนี้เป็นเออร์เรรส,สเสิร์ฟแรกออกหมดเลยทั้ง4ลูกนะครับ เขาได้ปลายโต๊ดดีครับบอลสห่างโต๊ะหน่อยบนลสาฟาดโอ้โหฟาสวยครับขนาดว่าบอลสค่อนข้างไกลน็ตนะครับแต่ว่าจุลทิ์คอนโทรบอนดีซ้อมมาต่อเนื่องนะครับที่การกีฬาแห่งประเทศไทยเลยครับสำหรับทางทีมเถกบอลทีมชาติไทยความชํานาญในการเล่นกีฬานี้ก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเสิร์ฟแรกดีได้เสิร์ฟไปเลยครับสกอไหลไปเป็น6ต่อ3 แต่ละเกมจะไปจบที่12แต้มนะครับแต่ถ้าเสมอกัน11เท่าเกมแรกกับเกม2จะไม่มีการดิวส์จะมีการดิวส์ในเกมที่3เท่านั้นเสิร์ฟแรกหล้นออกไปครับพยายามจะเสิร์ฟให้ตกปลายโต๊ะตรงจุดโค้งนะครับเพื่อจะให้ตกแล้วมันมุดลงไปพื้นเสิร์ฟ2โลงดีวัน2ดีครับวัน3าฟาดมาตั้งเข่าได้ต้องหันหลังเตะไปตกบนเน็ตออกครับ6ต่อ4 ยังเหลือเสิร์ฟอีก2ลูกตั้งเขาแล้วก็วันสามลนออกไปเยอะครับขึ้นเป็นเจ็ดสี่เสิร์ฟเป็นเอชบอลครับได้เสิร์ฟแรกใหม่ เสิร์ฟสองครับเอชบอลครับได้เสิร์ฟสองไม่อีกครั้งหวาดเสียวครับเสิร์ฟเกือบจะออกมาครับลูกนี้ลงได้เล่นกันแล้วครับโอ้ฟาดไม่ดีครับโดนใต้ลูกไปหน่อยครับจังหวะฟาดของเอนาอซักชุดเสิร์ฟชุดนี้ชุดสทิตขึ้นนำห่างสี่แต้มเลยครับ ได้เปรียบเลยนะครับเปลี่ยนเซิร์ฟก็เป็นอิซักเซิร์ฟครับ4ต่อ8เซิร์ฟแรกออกโค้ชของฝั่งผู้หญิงของไทยเราก็คือโค้ชแนนศิริพัาพรหนองแสนนะครับผู้ชายคือโค้ชโอ๊ตฤวั์ผาชมพูโอ้ขึ้นฟาดเป็นวินเนอร์เลยครับช็ัตดี้4ต่อ9เกมแรกดูโอกาสสูงครับที่จะได้น่าหยบเล่มมุมตรงนะครับ ฟาดมุมใกล้เป no so uh ิดบอลแรกไปค่อยดีบอลสองต้องแก้ไขแล้วสามฟาดมุ่งได้อยู่ครับบอลสองไกลมากๆยากเลยครับลูกนี้ก็เป็น4ต่อ10ครับพอจังหวะบอลแรกมันไกลนะครับบอลสองแต่งเนี่ยต้องพยายามเอามาให้ใกล้โต๊ะพอแต่งลูกมันปริ้นออกหลังไปนะครับจังหวะ3าก็เลยเล่นไม่ได้4ต่อ10 บอลแรกสวยมากบอลสองต้องมงครับบอลสมมงดีหยอดโอ้โหเขายอดดีครับอีาอิซัคไลมาเป็น5ต่อ10ด้วยความที่ตัวเล็กอะไรครับถ้าเจอลูกหยอดก็เข้าไปเล่นหน้าเน็ตยากหน่อยครับหนสองแล้วครับลง3ต้องข้ามไม่ข้ามครับติดเน็ตอีกเป็นโอกาสที่ทำแต้มต่อเนื่องของอนญาอิซัคครับชุดเสิร์ฟนี้ ได้มาเป็น6ต่อ10นะครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับาม,มาเป็นทางจุทธออทิพย์เสิร์ฟบ้างขออีก2แต้มนะครับเพื่อปิดเกมบนสองเขาดีมากครับบนสามเอชบอนได้เล่นใหม่ครับแต้มนี้ถ้าตกขอบโต๊ะนะครับถือว่าเล่นใหม่ทุกกรณีครับ เสิร์ฟแรกลูกวิ่งดีมากครับบอลสองกลายบอลสามต้องแก้ไขหม่งมาอย่างแม่นนะฮะบอลเข่าปรินไปนิดนึงหม่งแก้ไขก่อนได้แล้วรีก,กันครับแต้มนี้เหยียบมาบอลสองดีบอลสามหยอดอู้ไปโดนเอชบอลครับแต้มน,นี้ยังไม่มีแต้มนะครับต้องเล่นใหม่มีอินสตาแกรมของทั้งสองคนให้ด้วยนะครับเผื่อใครอยากจะไปฟอลโล่ครับ เอชบอลครับเสิร์ฟแรกมาอีกทีเสิร์ฟแรกไม่ลงครับมาลุ้นเสิร์ฟสองนะครับมีโอกาสเสิร์ฟสองครั้งเหมือนเทนนิสนะฮะอ่ะครับได้เล่นแล้วบอลสามยอดพลิกเ็ด้ข้ามาตั้งเข่าแล้วก็มุมตรงครับแอนไอซัคจะไป คุมมุมทแยงนะครับจ kind of ุติธิพเล่นทางเลยครับก็ดูมีความเก๋าเกย์มากขึ้นนะฮะไม่ได้เน้นแต่ความแรงครับในทิศทางได้ด้วยใช้ฝ่าเท้าเหยียบเล่นทางเลยครับเป็นเซตพอยต์ครับของจุติธิพนะครับแล้วก็ปิดเซตแรกไปได้ก่อนครับจุตธิพ์กันทธงของไทยเรานะครับชนะในเซตแรกไปได้12ต่อหครับเหนือแอนนาอิซักมือ5ของโลก ได้เปร 1941, ียบมือหนึ่งของโลกไปแล้วนะครับ12ต่อ6ครับในรายการนี้นะครับมีการจัดการแข่งขันครบทั้ง5อีเวนต์เลยครับช้เดี่ยวหญิงเดี่ยวใช้คู่หญิงคู่และคู่ผสมนะครับก็ถือว่าสาวไทยของเรามาแข่งขันรายการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งเลยครับของไทยเราได้เข้าชิง2ประเภทนะครับ นอกจากในประเภทหญิงเดียวแล้วนะครับเรายังได้ลุ้นต่อในอีกประเภทหนึ่งเดี๋ยวรอดูคู่นี้ก่อนนะครับว่าจะเปิดหัวได้ดีหรือเปล่าเสิร์ฟสองใช้ข่าวเสิร์ฟครับตั้งมาแล้วก็บอลสามขึ้นฟาดยังแย่ได้อยู่ครับบอลสองไกลต้องแก้ไขข้ามา สุทิพิษเซตใหม่ครับบอลเข่าแล้วก็มงเล่นทางหยอดดีครับโอ้โหมงหยอดน้ำหนักนิ่มมากเลยนะครับตกแล้วกระดอนเต่ามากปเไทยเราได้เหรียญทองแดงไปแล้วหนึ่งรายการก็คือประเภทคู่ผสมนะครับสุภาพดีวงคำจันทร์กับพระพงษ์เดชเจริญ<อ>เป็นเหรียญทองแดงอันดับสามร่วมนะครับ <S <S ตัวในประเภทหญิงคู่เนี่ยก็ได้เข้าชิงนะครับจุทธทิพย์กับสภาวดีจะต,ต้องเจอกับคิสนาแอ็กซ์แล้วก็กาเบรีาลโคตาของฮังการีครับตั้งมาหยอดเข่าโอโ้โหนี่ครับใช้สมองครับจุทธทิพย์ทำให้ดูครับชี้ที่หัวครับไม่ต้องแรงครับบอลหยอดก็มีหลอกจะเตะเป็นจังหวะเฟกช็อตเลยครับแล้วก็เข่าหยอดดูกเก่าเกมขึ้นเยอะเลยนะครับ เสิร์ฟแรกก็ติดเน็ตครับได้เสิร์ฟ2ชุดเสิร์ฟแรกของอิซักยังเสียเปรียบนะครับเปิดแปะเข่าแล้วก็ขึ้นฟาดหูแม่นครับยังรับได้บอลไก,กลๆเน็ตฟาดไกลนี่ยากนะครับโอ้โหแล้วก็ดูคอนโทรลครับใช้หลังเท้าเตะทะยงเลยครับต้องรักษาโมเมนตัมแบบนี้ไปนะครับเพื่อจะโอกาสคว้าชแชมป์นะครับถ้าเล่นได้แบบนี้เรื่อยๆโอกาสสูงนะครับ เป็นเสิร์ฟมาเป็นจุาท,ทิพย์เสิร์ฟครับนำสามต่อหนึ่งใช้ข้างเท้าแปรทะยงออกหน้าต่างไปเลยครับเสิร์ฟแรกดีเขารับดีครับบอลสามต้องแก้ตั้งแปรเข่าแล้วก็หยอดโอ้โหเด้งบนโต๊ะสองทีเลยครับโตเทคบอลนี่ความยาวฝั่งละหนึ<ม>่งเมตรห้าสิบนะครับรวมทัม้งโต๊ะยาวก็สามเมตร พื้นที่เล็กิีเดียวนะครับต้องคอนโทรลให้ดีเพราะว่าปลายโต๊ะเป็นสลบลงด้วยนะครับจุดตกก็จะน้อยมากๆเอชบอลครับเสิร์ฟแรกใหม่อิสตักฟาดมาบอลสองไกลบอลสามต้องหมกให้ตรงรครับแหมคอนโทรลไม่ลงพยายามจะบอกว่าเป็นเอชบอลนะครับจุฑทิพย์ปุ้สินว่าย,ยัางไง ไม่ว่าอะไรแล้วก็ให้เล่นต่อไม่มีชา a เลนจ์นะครับบอลสของอีซัคกลายไปนิดนึงเขาแล้วก็หยอดคราวนี้เขาอ่านถูกแต่ว่ามาเร่งามาเร็วนะครับแล้วก็เตะคอนโทรลไม่ลงครับพยายามจะเล่นจังหวะเดียวข้ามนะครับเพราะว่าจุลทิพยเทตัวมาทางขวาแต่ก็แรงไปหน่อยครับ หนีห่างไปเป็น5-2เล่นระบบ2องไนะครับใครได้2เซตก่อนก็ชนะเลยเสิร์ฟ2โอ้โหเป็นดับเบิลโฟร์ครับเสียดับเบิลโฟร์ครั้งแรกครับเป็นแต้มของอิซักไปครับเป็นเสิร์ฟมาเป็น3าต่อห ก่อน3โมงเอาครับคนโทรลให้ลงเหยียบหนี่ครับลูกวินเนอร์ของอิซักมาแล้วครับบอลสองเขาดีนะครับลอยมาใกล้เน็ตแล้วสูงครับแล้วก็เหยียบเล่นทางเลยครับใช้ฝ่าเท้าเป็นข้างเท้านะครับนี่ครับเตะเล่นทางวินเนอร์ครั้งที่สองของอีซักเอชบอลครับเสิร์ฟใหม่จุดทิพมีวินเนอร์เกมนี้ไป8ครั้งแล้วนะครับ ก็เป็นจุดแข็งของทีมเชฟบอลไทยเลยครับกับการวินเนอร์ด้วยอีลาตะก้อนี่ครับโอ้โหแต้มของอิซักมาอีกครับ5าเท่าแล้วครับอันตรายครับลูกเสิร์ฟของอิสซักดีนะครับตกปลายโต๊ะแล้วลูกมันวุฒ่ำครับพอขุดแรกไม่ดีบอลสองก็เล่นยากได้มา3คะแนนรวดเลยโดเนตครับถือว่าเสิร์ฟเสียนะครับเป็นเสิร์ฟสองเสิร์ฟตกปลายโต๊มาก ตั้งเข่าแล้วก็ขึ้นฟาดดักถูกแต่รับไม่ได้ครับเปิดบอลแรกแตกยังกลับมาขึ้นนำได้ครับโชติธิ์มีลุนเตอร์เป็นแชมป์นะครับเขาชิงทั้งหญิงเดี่ยวและหญิงคู่ครับสำหรับทางน้องยกอุย้ยเขาโตะเล่นได้ครับต้องห้ามสัมผัสโตะ โอ้โหเป็นเทเบิลทัชครับผู้สินมองว่าตัวของชูธิติไปโดนโตนะครับจังหวะที่เตะบอลข้ามแดนหรือเป็นฟาวแล้วก็เสียแต้มเลยครับเปลี่ยนโซงครับมาเป็นชูทิปิเสิร์ฟ6เท่ากันเปบอลแรกแตกบอลสอยังตามได้บอลสยังออกมาลงได้อีกครับเจอคราวนี้ยังไหวไหมไม่ไหวแล้วครับโอ้โหอุตสาห์แก้ไขมาดีนะครับด้วยเบสิกการเล่นกับบอลที่ เดี๋ยวแน่นนะฮะแต่ว่าเจอช็อตฟาดเข้าไปไม่ไหวครับบอลผู้แรงนำอยู่หนึ่งแต้มครับ7ต่อ6เปิดบอลแรกนิ่มเลยนะครับบอลสองลนครับโอ้โหบอลสอเข่าไม่ดีนะครับกระดอนแรงเหลือเกินกลับมานำสองแต้มเสิร์ฟเสียครับเสิร์ฟแรก รายการนี้นี่สื่อดังของสเปนอย่างมากา,ก,าก็เป็นผู้สนับสนุนด้วยนะครับก็มาทำข่าวด้วยถือว่ากีฬาเทเบอลก็มีการเผยแพร่แล้วก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆชัตนี้เป็นวินเนอร์ของอิซาครับเปิดบอล2ได้ใกล้เน็ตนะครับทำให้ได้เลือกทางครับใช้ข้างเท้าด้านในแปรไต่อ7 ขออีกแต้มหนึ่งครับเพื่อนนำก่อนนะครับในชุดเสรฟนี้หยอดเหยียบข้ามมาลงดีครับสองล้นแล้วครับเล่นไม่ได้แล้วข้ามแดนมาก็จังหวะสามเตะตรงไม่ได้นะครับถือว่าฟาวเป็นส่งมาเป็น7ต่อ9ครับขออีก3าคะแนนจะเป็นแชมป์ครับเสร์ฟแรกออกซะด้วยน้องโยกจุธทิพย์นี่ปัจจุบันอายุ26ปีนะครับ เป็นนักกีฬาตะกรอ้อทีมชาติไทยมาก,ก่อนเข่าวสวยฟาดอุย้ยล้นครับหูยขึ้นไปจุดสัมผัสลูกมันโดนไม่เต็มเลยครับกระโดดเร็วไปนิดนึง8ต่อ9เสิร์ฟแรกออกครับอันนาอิสซักปัจจุบันก็อายุ26รุ่นเดียวกันเลยนะครับ รูปร่างก็ไม่ได้ว่าอยญ่กว่ากันเท่าไหร่เป็นแต้มของจุธทิพย์ครับ10-8ตลูกนี้กำากึ่งว่าจะข้ามแดนไหมแต่ผู้สินบอกว่าไม่ข้ามแดนนะครับใช้ so <the> สิทธิ์ขอเวลานอกครับทางแอนนาอิซักในสถานการณ์ที่จุธทิพย์ใกล้จะเป็นแชมป์นะครับขออีกสองต้ตมเท่านั้นแอนนาอิซักนี่ แข่งขันในประเภทหญิงเดี่ยวนี่ก็ได้แชมป์มาหลายรายการมากนะครับตลอดอาชีพเนี่ยเล่นมาทั้งหมด107ครั้งนะครับ107แมตช์ชนะ76 31, แพ้31ได้แชมป์มาส0รายการครับนับเฉพาะปี2 0 2 4ปีนี้ได้แชมป์ไปแล้ว1รายการนะครับ,น,บ,น,น,รรน,รบนี่เป็นการลุ้นแชมป์รายการที่2ในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับนับแค่หญิงเดี่ยวอย่างเดียวในขณะที่น้องหยกจุธทิทิพครับ ตลอดการเล่นทัวมาทั้งหมด19เกมเองนะครับชนะ17แพ้แค่2ได้แชมป์ในประเภทหญิงเดี่ยวมา1รายการนะครับเพิ่งจะได้แชมป์รายการเดียวเพราะว่าอาจจะด้วยความที่แข่งน้อยนะครับไม่ค่อยได้ออกไปทัวต่างประเทศตอนนี้ทางสมาคมกีฬาเท็กบอลแห่งประเทศไทยก็พยายามที่จะหาผู้สนับสนุนเลยครับเพื่อที่จะออกไปทัวเยอะๆเพื่อให้ในักกีฬาได้มี การเก็บคะแนนเรนกิ้งในปี2024ซีเกมสที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเท็กบอลก็บรรจุเป็นกีฬาที่จะแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับมีการชิงเหรียญด้วยนะครับส่วนเอเชียนเกมที่ประเทศญี่ปุ่นในครั้งต่อไปก็จะบรรจุเป็นกีฬาสาธิตนะครับยังไม่มีการชิงเหรียญคือชิงเหรียญมีแต่ว่าไม่ได้เอาไปรวมกับตารางเหรียญรวมนะครับก็ค่อยๆพัฒนาไปครับสำหรับกีฬาใหม่ ที่พึ่งจะเริ่มแข่งขันแบบเป็นทางการในระดับนานาชาติยังไม่ถึง10ปีเลยครับเสิร์ฟแรกเสียครับเสิร์ฟสองถอยไปไกลเลยครับจะใช้เข่าเสิร์ฟให้ตกปลายโต๊ะเปิดแรกเปิด2แล้วก็หมงเล่นทางอย่างรับได้เป็น i l l e g a l Attack ครับข้ามแดนมาแล้วก็เตะออกไปเลยครับขึ้นเป็น Match Point และแชมป์เอ s ช i p พอยต์ครับของจุฑทิ์กันทะทง โอกาสลุ้นแชมป์แรกในปี2024มีสูงมากๆนี่ครับล้นแดนมาเยอะเลยนะฮะจะมีเส้นสซตลายลากผ่านเน็ตนะครับถ้าเกิดเตะล้นแดนก็เสียทันทีครับเป็น3ามแชมเปีชิชพพอยต์ครับเปิดมาแล้วก็ฟาดเพื่อปิดแมชรับบนแรกไม่ค่อยดีบนสแก้ไขบนสายังลงครับเข่าแป้มงเล่นทาง อิชักก็ไม่กล้าวินเนอร์ครับแย่ yeah, หูข้ามออกครับยังเซฟได้อยู่ครับทางอิชัก9ต่อ11ยังเป็นเสร์ฟของจุติทิพย์อยู่ครับต้องเน้นเส์ฟดีๆเลยครับเ์ฟออกไปครับต้องลุนเซฟสองไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆเน้นบอลสองล้นแล้วครับอืผู้สิบบอกไม่ล้น ไม่ล้นเล่นต่อครับแล้วก็จบแมตช์ไปเรียบร้อยครับชูตาทิพย์กัญชงสาใจสุดๆครับน้องหยกคว้าแชมป์แรกของปี2024นะครับในรายการระดับเวิด์ทัวร์โค่นมือหนึ่งของโลกครับอยากแอนนาอิซักไปได้2เซตรวดเลยครับโอ้ถือว่าท็อปฟอร์มมากๆครับวันนี้โอ้น่าจะเสียน้ำตาด้วยครับสำหรับชูตาทิพย์ดีใจกับการที่คว้าแชมป์ได้นะครับชนะไป2เซตรวดครับ12ต่อ6และ12ต่อ9ครับ โคน่นแชมป์โลกปี2021จากฮังการีไปได้นะครับและเธอยังมีโอกาสลุ้นอีกหนึ่งแชมป์จากประเภทหญิงคู่ด้วยนะครับสำหรับน้องหยกก็มากอดกับโคดโอตเรวัตพาชมพูและก็โคดแนนะครับสิริภานาหนองแสน